ได้ สองร้อย ดอก เอาไปคูณ สองร้อย เงิน แปดแสน เดี๋ยวก่อนนะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผม แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบหมวกใบหนึ่งให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งมันเป็นหมวกที่แจกฟรีนะ จาก Achievement นะครับ หมวกใบนี้เนี่ยก็คือ Dark Snake Lord Hat นะครับ Achievement เนี่ยก็คือ มันจะเป็นรู้สึกว่าเป็น quest level หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ นี่ Achievement ตรงนี้อยู่แถบ General ใช่ไหม แล้วก็เป็น Character แล้วก็เลื่อนลงมาที่เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ได้ออร่าที่สองมาครอบครอง มันก็จะแจก Dark Snake Lord Hat มาครับ ซึ่งไอ้หมวกเนี่ยสามารถใส่ได้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ และอ่านความสามารถให้ดีนะครับ มีโอกาส drop Siege Supply Box เมื่อเอาชนะ monster ได้ อ่า ทีนี้เนี่ยเราก็อยากรู้แล้วว่า เอ้ย Siege Supply Box เนี่ยมันคืออะไร โอกาส drop กี่เปอร์ทำอะไรได้ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะเข้าไปในเว็บ Database ต่างๆ อย่างเช่นนี่นะครับเว็บ ดี วาย พี นะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าไอ้ Dark Snake Lord Hat เนี่ยเมื่อเอาชนะ monster มีโอกาส drop Siege Supply ได้เนี่ยมีโอกาส ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ไอเทมชิ้นนี้นะครับ เวลาที่เราฆ่า monster ได้ ทีนี้ผมก็ไป search อีกว่าแล้วไอ้ Siege Supply Box เนี่ยมันคืออะไร ซึ่งพอ search ออกมาตรงนี้นะครับ มีไอเทม หก ชิ้นครับ ที่เข้าข่าย Siege Supply Box อ่ะ ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ย มันก็น่าจะเป็นชิ้นนี้ใช่ไหม Siege Supply Box แต่มันอาจจะเป็นชิ้นอื่นก็ได้ อาจจะเป็น Rekit Veteran Elite หรืออะไรก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาหากันก่อนว่าไอไอเทม Siege Supply ที่ drop มาเนี่ยคือชิ้นไหนนะครับ โดยการ test ในเกมนั่นเอง และก็ต้องบอกว่านอกจากการทดสอบเรื่องของไอเทม drop เป็นชิ้นไหนแล้วเนี่ย เราก็จะได้ test ด้วยนะครับว่าโอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์อ่า เพราะฉะนั้นขอตัวฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยนะ อย่าลืมนะว่าต้องใส่หมวกนี้ด้วย เนี่ยนะครับ ใส่ไอเทมแบบนี้เอาละครับ หลังจากที่เราฟาร์มมา สิบ นาทีนะครับ ดูจากเวลา buff นะ เพราะว่าผมกด buff ครึ่งชั่วโมงไปใช่ไหม ตอนนี้เหลือ สิบเก้า นาทีนะครับ ก็คือเราใช้เวลาฟาร์ม สิบ นาทีเนี่ย เราได้ไอเทมมาทั้งหมด หนึ่ง ชิ้นนะครับ เป็น Siege Supply Box กล่องนี้นี่เอง อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูเอฟเฟกต์กันนะครับ ว่าไอ้กล่องนี้เนี่ยทำอะไรได้ ก็สำหรับ Siege Supply Box กล่องนี้นะครับ พอเรากดเข้ามาปุ๊บ กล่องที่บรรจุไอเทมใช้แล้วหมดไปจำเป็นสำหรับ Guild War ข้างล่างไม่มีบอกนะครับว่า หรือมี มี content ยี่สิบแปด อ่า content ยี่สิบแปด ก็คือของข้างในเนี่ยมีไอเทมทั้งหมด ยี่สิบแปด ชิ้นนะครับ ที่คุณจะสามารถ random ออกมาได้ในเวลาเปิดกล่อง ก็ดูๆแล้วนะครับ มีไอเทมที่จำเป็นในการ guild war เยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกระถางแมงดา หรือว่ายาปั๊มโมราเพิ่มเลือดพันห้า speed potion white box blue box กล่องดอกครึ่งอะไรแบบนี้ เนี่ยมีเยลลี่ มีดอกม่วง มี white slime มีอะไรพวกนี้นะครับ ทำ rune ทำยากิโย ทำของ genetic พวกนี้มีเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาลองใช้งานกล่องนี้ดูว่ามันจะสุ่มได้อะไรนะครับ และนี่ก็คือกล่องที่เรามีหนึ่งกล่องนะครับ กด double click เข้าไป ได้ smoke powder มา ยี่สิบ อี เอ ศูนย์จุดหนึ่ง น้ำหนัก ไหนลองกดขาย เอ็น พี ซี ซิว่าอันนี้ได้กี่เซนี เจ็ดพัน เซนี อืม ก็อาจจะเป็นไอเทมที่เอาไว้ปั๊มตังค์ได้พอสมควรนะครับ ต้องใช้คำว่าช่วยที่จะปั๊มเงินให้เราได้ ถ้าเกิดว่าส่วนหมวกของเราเนี่ยมันว่าง เพราะว่าไอเทมจากตัวกล่อง Seed Supply เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูไอเทมรายชิ้นเลยนะครับ ว่าจะให้ราคาเท่าไหร่นะ เนี่ยนะครับ ก็เรามาอยู่ที่หน้านี้ใช่ไหม เราก็ลองกดเข้าไปดูแบบนี้นะครับ ว่าแบบ เออ ไอเทมชิ้นเนี้ยถ้าเกิดว่ากดขาย เอ็น พี ซี เนี่ยได้ราคาเท่าไหร่ อย่างเงี้ยราคาขายเนี่ย สิบ เซนีใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้ากดใช้แล้วเนี่ยจะปั๊มเลือดได้ พันห้าร้อย อันนี้ก็ปั๊ม เอส พี ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขายได้ สิบ เซนีเหมือนกัน อ่ะ พวกนี้ก็ไม่แพงใช่ไหม แต่มันก็จะมีของที่รู้สึกว่ามีราคาอยู่ อย่างเช่น ใบไว้ อ่ะ เปิดออกมาเนี่ยจะได้ หนึ่งร้อย อัน ก็เปิดเครื่องคิดเลขมานะครับ สมมุติราคารับอันละ ห้าร้อยห้าสิบ คูณกับ หนึ่งร้อย ชิ้น ก็จะได้เงิน ห้าหมื่นห้าพัน ถ้าเกิดว่าได้กล่อง เอ๊ะ แต่นี่เป็นกล่อง White Potion นี่ใช่ไหม เออ ถ้า White Potion ก็ไม่ได้ เพราะว่า White Potion เนี่ย ราคามันไม่ได้เป็นราคารับแบบนั้น White Potion เอ้ย เขียน White Potion เฉยเลย White Potion เนี่ยนะครับ White Potion หนึ่งขวดขายได้หกร้อย หกร้อยคูณหนึ่งร้อยอันเท่ากับเงิน หกหมื่น เซนี Blue Herb Blue Herb เนี่ยปกติอันนี้เปิดได้หนึ่งร้อยอันใช่ไหม Blue Herb ว่าคิดซะว่าพันแปดแล้วกัน เอ้ย สองพัน สองพันคูณหนึ่งร้อยก็จะได้เงิน สองแสน อันนี้ก็จะเป็นดอกครึ่ง สามสิบ ดอก หรือว่าถ้าเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะมี White Slime สองร้อย White Slime สองร้อย ส่วนใหญ่เขาจะไปใช้ไว้อันดับมากกว่า อ่า อันนี้ก็เรียกว่าผ่านได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยให้ Mastella Fruit สองร้อย ชิ้นนะครับ Mastella ลองดูราคามาสเทล่าหน่อย จริงๆเนี่ยผมจะบอกว่ากล่อง White Slim เนี่ยถือว่าเดือดอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยมาทดสอบให้ดูวันหลังนะครับว่า White Slim Potion ฟรีเนี่ยมันเดือดขนาดไหน เดี๋ยวเจอกันคลิปหลังแล้วกันครับ วันนี้พูดถึงตัวมาสเทล่าก่อน นี่มาสเทล่านี่ครับ ดอกละ สี่พันสองร้อยห้าสิบ ตั้งต้นมานะ สี่พันสองร้อยห้าสิบ ราคาไม่รวม โอ ซี นะครับ เปิดออกมาเนี่ย ได้กี่อัน ไหนลองดูซิ กล่องมาสเทล่าฟุต ได้ สองร้อย ดอก เอาไปคูณ สองร้อย เงิน แปดแสน เดี๋ยวก่อนนะ หมายความว่าถ้าเรา drop กล่องมาสเทล่าฟุตมาเนี่ย ได้เงิน แปดแสน เลยเหรอ ถ้าเกิดว่ารวมกับ โอ ซี ยี่สิบสี่ คูณ หนึ่งจุดสองสี่ เฮ้ย เงิน ยี่สิบ บาท โอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์นะนาย ก็ นายนาย drop กล่องอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์น่ะ Seed Supply คุง เฮ้ย โอกาสออก สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเท่ากับไอ้ smoke powder ที่ผมได้ เท่ากับพวก poison herb และอื่นๆ ไอ้ของที่มีโอกาสออกน้อยสุดเนี่ย คือ white potion blue herb ยา speed ยาปั๊มแมนดาโกล่า โอกาสออกน้อยมาก อันนี้ตัดทิ้งไปเลย ใครจะมาซวยออก ศูนย์จุดแปดแปด ไม่มี นี่ข้างล่างโอกาสออก สี่จุดสาม สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เต็มไปหมดเลย โอ้โห ได้ M หนึ่งอะถ้าได้มาเทล่าฟุต นี่ยังไม่รวมกับความโกงของ White Slim Potion อีกนะครับ ได้ทีละ สองร้อย ขวดเลยนะ และนี่ก็คือคุณสมบัติและความสามารถของ Dark Snake Lord Hat นะครับ ก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นหมวกที่ช่วยให้ผู้เล่นใหม่สายฟรีเนี่ย ฟาร์มตังได้เล็กๆ น้อยๆนะครับ จะได้มีเงินเอาไปอัปเกรดของอัปเกรดตัวละครในอนาคตนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุน member donator ต่างๆ ทั้งคนที่กดไลค์กดแชร์กด sub แล้วบอกต่อเพื่อนๆแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือบอกต่อเพื่อนๆ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการเริ่มไลค์เริ่มแชร์เริ่มกด subscribe กดกระดิ่งวันนี้นะครับ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ bye ครับผม อย่าลืมกด sub กันด้วยนะ